สบายดีพี่น้อง ก่อนกลับสิเอาหญ้ามาปลูกนำพี่น้องเอ้ย หญ้าอยู่นาอีแม่งามๆ พุ้น บ่มีงัวบ่มีควายกิน <laughs> หญ้าเนเปียพี่น้อง เดี๋ยวสิไปปลูกอยู่สวน สวนมันเนาะ อยู่โคกพุ้นแหละ เพราะว่าบ่าวดอนมีที่ที่หนึ่งอยู่โคกพุ้นเนาะ แต่ว่าอีพ่อลาวปลูกมัน ลาวปลูกบ่เบิด กะที่เหลือหั่นสิเอาหญ้าไปปลูกพี่น้อง เพื่อไว้ให้งัวเนาะ เอาล้อมาใส่เอา มันตีหญ้า งามเป็นงาม โอ้ โอ้ โห อีแม่หลายขนาด เนี่ย หญ้าเนเปียพี่น้อง นี่ โอ้ ใส่ก่อเนาะ โต งามอีหลี มันดินงามนี่ นี่ก็แม่น เฮ้ย ลำใหญ่ๆ แฮงคักนะ โอ้ คักเลย คักเลย สิเอาเมือไหลเบิดอยู่บ่เด้ โอ้ นี่สงสัยเป็นหญ้าหวาน นี่หญ้าหวาน หญ้าหวาน ความสูงๆ นี่หญ้าเนเปียเนาะ ปลูกไว้ให้งัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝนตก ฝนรินเนาะ ยามนั้นน้ำท่วม กะงัวสิบ่มีหญ้ากิน ปลูกไว้แค่แน่คือจังซี่นี่ บ่ได้มาตัดแต่ก็บดให้เพิ่นกินเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็จังสิเมือเนาะ โอ้ ฝนสิมา สิฮำก่อนบ่จัก เอาลำแก่ๆ มันพี่น้อง
เอาแต่ลำแก่ๆ ใหญ่ๆ
ฝนตกก่อนพี่น้อง <laughs> เกี่ยวแล้วล่ะ แต่ทันได้ขนใส่ล้อ ฝนตกแฮง ปู๊ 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 ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มเซาแล้วพี่น้อง โอ้ ตกแฮงอีหลี เสียงกบ เสียงเขียดฮ้อง เสียงเขียดจีน่าฮ้อง สนั่นเลย ฝนมา เอาตอกไปมัดเอาซะ มัดเอาเป็นก้อนเป็นก้อน เอาแบกเมือ ปีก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  ว้าย เรียบร้อย มา ไป ฝนเซาแล้วพากันแยกย้ายเมือบาดนี้ ตอนนี้ไป เมือ เมือ มายามหญ้าส่ำนี้แหละ เมือบาดนี้ ไป สองคนโตลากัน น้องคิงกับนิ้วลากันไว้ <laughs> เอาเลย แม่จะไปส่งเนาะพี่น้อง พอดีแล้วมันเอื้อน เอาใส่ปางกันนอนนะ ไป เอาละครบหรือบ่เครื่องของเฮา
เออ ว่า เอาอันนั้น
เนี่ย
กล้วย เอาบ่
บ่เอาดอกนะ
กล้วยสุก
มันยาก
ปีเด้บ่เอา
บ่ มันของนี่ ยากนำตัวนี้ มันยาก ไป เมือ เมือ หอบกันเมื่อ
เกือบมันจับดีค่ะบ่มา
มาลงมา คอยเด้อมื่นเด้อ
บ่มาดอกนะ หนาว เห็นบ่าเด็กบ่หนาว น้ำเครื่องหื้อบ่จาก ไปปลูก
ครับ
มันยาวมันงาม
ไปขึ้น
แต่สิว่าโสเนาะมิตรมันอี โง่ โสมันเหนียวมือ ใหญ่ยาวเลย
บ่ละเหาะแต่นี่
ไปย่วงไปหัน
นี่ย่วงเอา
นั่งน้ำคิงนั่งน้ำคิงไหนน้องมีนี่เอ้ย ไหนแต่ลูกสาวไปคอยย่วงไป ได้เทิงปลาได้เทิงเห็ดได้เทิงหน่อไม้
เออหนูเคยฝนตกก็ได้ปลาได้กบ
ลุงอยากอันนั้นใช้นะอันนี้
บ่
เออถ้าหน้ามันปลามันขึ้นเนาะ
อันนี้
ให้แบกหยาขึ้นก่อนพี่น้อง เรียบร้อย เอาไหมเสือ เสือใคร แหล่พ่อแหล่
เนาะชุดนี้แหละฟังแนวขาดใบบ่ได้อันนั้นได้
ดีพี่น้อง
เอาผ้าห่มออกเดี๋ยวบ่
สี่มัด
เฮ็ดจะได้
ไม่ขาแพะมันอยู่เลย เอาผมใช้ปลา
นับเด้อ
รับ
รับเด้อ
ต่อไปเกาพ้นตก
ไปไหน
ไปไปนะ
ไปแล้ว
มันไหนไม่ยามไหม จะมือไหน
นี่ไม่แห้งอีหยังคือปลามันอยู่ผู้เดียว
ไป ไปยัง
ปลาอีนั่นน่ะเนาะ
เอออีกทีนึง ไปบายบาย อู้ ใบขาม ตกเต็มบดด เต็มบลังคงนะคะ ทางกับเปื้อนเปื่อนเหมือนๆพี่น้อง
หอนว่า
บรรยากาศนั่งฝนตกงามขนาดพี่น้อง
ตกอยู่ดีว่ะตก
ตกแน่เลยปันตกทั่วประเทศนะ
เขาสู้นะเต็มตัว
สู่หน้าฝน ไปไสมาไสมีแต่ฝนตกแล้วบัด ยามไฮ่ยามนาเด้พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเนาะ สิว่าคราวเดียวตอนนี้ ปีใหม่สงกรานต์เฮ็ดนาแซงแล้ว นาปีต่ออีก บ้านเฮาส่ำนี้แหละ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดไว้เอาไปปลูกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ้นแหละจั่งสิได้ปลูก หลายเติบแล้วนี่ บ่ได้หลายมันนี่ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้
บัดตัวนั้นเจ้าก็สิเอาไปให้งัวบ่เฮ้ย
เออ จักหน่อยมันสิหอบไปให้งัวอยู่นะ ตัดภาพมาบ่อนปลูกเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็คือสวนที่บ่าวดอนบุกเบิกตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดเป็น FC เก่าก็คือสิฮู้ คือบ่าวดอนมาอ้อมเอาอยู่นี่เนาะ ไปทีแรกหั้นถางเลยครับ พอดีเอารถมาบุกเบิกเนาะ บุกเบิกแล้วก็ไถ แล้วก็หว่านหญ้าดูสิตอนนั้นเนาะ เพราะว่าบุกเบิกแล้วก็เฮ็ดฮั้วอิหยังเรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวเนาะ <laughs> แบบ โอ้ พอดีบัดนี้ ปีที่สองมาอีพ่อลาวก็ปลูกหญ้าพี่น้อง เออ บ่แม่น ปลูกมันนี่ นี่ครับ ปีที่สามนี่ลาวก็ปลูกอีกเนาะพี่น้อง ถ้าไถปลูกมัน เอารถไถ ไถธรรมดา แล้วรถไถนาเดินตามนี่แหละพี่น้อง ไถปลูกมัน ปีกายนี่ก็ไร่น้อยเดียวนะ มันก็มันบ่งามพี่น้อง แต่ว่าลาวก็ปลูกอีกเนาะปีนี้ ปลูกไว้เนี่ยพี่น้อง เสียดายดินหั้นนะ แบบว่าสิถิ่มปะว่างเปล่าก็บ่ได้ ถ้าลาวบ่ปลูกมัน บ่าวดอนก็สิไถหว่านหญ้าคือเก่านะพี่น้อง ปลูกหญ้าคือเก่า แนวนั้นเป้าหมายบ่าวดอนหั้น แผนบ่าวดอนว่าอ้อมฮั้วไว้ บ่าวดอนสิปลูกหญ้าเลี้ยงงัวอยู่นี้เนาะ เพราะว่าน้ำมันบ่ท่วมหั้นนะพี่น้อง เวลาน้ำท่วม ปลูกได้เฉพาะยามฝนน่ะนะ เวลาน้ำห้วยมันท่วม เฮาก็ปลูกหญ้า พอได้เกี่ยวหญ้าในนี้ให้งัวหั้นนะ ความหมายแผนนะ นี่ลาวปลูกบ่เบิดเนาะ เพราะว่าลำมันบ่มี ก็เหลือที่ซุมลาวไถไว้ ซุมนั้น เบื้องนั้นน่ะ ก็สิเอาหญ้ามาปลูกใส่เนาะพี่น้อง นี่แหละ ยังหญ้าอันนั้น หญ้าสวิตจัมโบ้ บ่าวดอนสั่งมา แต่บ่ทันได้ไปเอาพุ้นแหละ ตอนแลงจะสิเอามาปลูกเนาะ แต่ว่าตอนเช้านี่ปลูกตัวนี้ก่อนพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวบ่าวดอนสิปลูกหญ้าก่อนพี่น้อง สิปลูกวางใส่ร่องใส่ร่องเนาะพี่น้อง แล้วก็สิ ມາແນວນອນເດີ ຈັ່ງຖົມດິນ ກົບດິນນຳຫຼັງ ນີ້ ນອນແນວນີ້. ຕົວນີ້ກໍຕົວສຽບນຳກໍມີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຊຸມສຽບເນາະ ນີ້ ຊຸມຍອດມັນຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາສຽບເນາະ ຄັບ ເພິ່ນແກ່ກະພັງເອົາ. ດຽວຊິເອົາຈົກມາກົບດິນກ່ອນ ກົບດິນ ຈູບຢາຍໄປເລີຍ ພື້ນທີ່ມັນຫຼາຍ ເລືອກປູກຫາບ່ອນແຕ່ໂຕງາມໆ. ກົບດິນແນວນີ້ ກົບໜ້ອຍໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ຖົມດິນຄົບທຸກອັນ. ໂອ້ ດຽວອີກສັກອາທິດໜຶ່ງຈັ່ງຊິມາຈອບເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິປິດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈບ່າວດອນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນ EP ໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.